สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swifties กันอีกแล้ว และในวันนี้นะคะทุกคนเราก็กลับกันมากับเกม Build a Zoo กันอีกเช่นเคย Nemo Shop ร้านขายสินค้าและบริการต่างๆใน Roblox ในราคาที่คุ้มสุดๆ อย่างแมพ Grow a Garden เขาก็มีทั้งสัตว์เลี้ยงสุด rare หรือผลเงินราคาถูก และยังมีบริการในแมพอื่นๆ ที่มีทั้ง Blox Fruits หรือ 99 คืนในป่า ใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะคะ ซึ่งในวันนี้หลังจากที่เมื่อวานมีการอัปเดตไปใช่ไหมคะทุกคนบุ๋มน่าจะพลาดอย่างหนึ่งไปนะ ลืมบอกทุกคนไปว่ามันมีสิ่งหนึ่งนะคะที่น่าสนใจในการอัปเดตครั้งนี้มาก เดี๋ยวพามาดูกันที่ตรง quest กันหน่อยดีกว่าค่ะทุกคนนั่นก็คือสิ่งนี้ อันนี้บอกเลยนะคะว่าสายฟรีทำได้ นั่นก็คือจะเป็นอาณาจักรหิมะตก ซึ่งอันนี้จะมีความสามารถเหมือนกันกับโดมเลยนะคะทุกคนโดมก็คือที่มันเป็นโดมจูราสสิกที่มันจะสุ่มออกมาเป็นพวกไข่จูราสสิกใช่ไหมคะแต่ถ้าเรามีโดมหิมะหิมะก็จะตกได้ตลอดนะคะ ในส่วนของเราโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องรอเวลาเลยนะคะทุกคน และรู้สึกว่าพวกไข่ใหม่ๆนะคะ หรือว่าไข่ที่ติดสถานะหิมะเนี่ยก็ดีไม่แพ้กันกับพวกจูราสสิกเลยค่ะ ดังนั้นนี่คือหนึ่งสิ่งที่ควรจะทำนะคะทุกคน และก็วิธีการที่เราจะได้แต้มมาถึง 500 แต้มเนี่ยก็จะต้องมาทำ quest นั่นเองนะคะ ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองคำนวณให้ดูแล้วกันนะ วันหนึ่งเนี่ยถ้าหากเราไม่ได้กดข้ามภารกิจนะคะ ก็น่าจะได้อยู่ที่ประมาณ 60 กว่าแต้มนะคะ เพราะว่าแต่ละวันเนี่ยมันจะสุ่มมาให้นั่นเองนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีเหมือนเป็น1 quest นะคะ ที่จะ fix มาให้ก็คือเป็นการออนไลน์เป็นราย 20 นาที ซึ่งอันนี้จะมีให้ทำประมาณวันละ 3-4 อันนะคะ ก็จะได้ 40 แล้วใช่ไหม 40 บวกอีกอันนี้เห็นปะล่ะเป็น 60 กว่าแต้มนะคะ วันหนึ่งก็จะใช้เวลาประมาณ 1 สัปดาห์นะคะทุกคน ใช่ แบบว่าประมาณ 64 แต้ม ถ้าทำทุกวันใช่ไหม64 65 แต้มมันแล้วแต่ว่าภารกิจนั้นนะจะให้กี่แต้มใช่ไหม ก็เฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ประมาณ 7 วันน่าจะได้แล้วนะคะสำหรับโดม ซึ่งบุ๋มว่ามันไม่ได้ยากเลยนะ มันแค่ประมาณวันละ 3 ภารกิจเท่านั้นเองค่ะทุกคน และคืออ๋อแล้วก็ถ้าหากใครที่แบบอุ้ยพี่แล้วจะซื้อพวก ไข่ในนี้ดีไหมบุ๋มรู้สึกว่าเราเก็บตังเอาไว้นะคะ แล้วก็เก็บแต้มเอาไว้ให้ได้โดมซะก่อนเพราะหลังจากเราได้โดมแล้วเนี่ย ไข่พวกเนี้ยมันจะสามารถหาได้จากสายพานของเราอยู่แล้วนะคะทุกคน โดยเฉพาะไข่คองไข่อันเนี้ยมันจะออกมาตามสายพานที่เป็นยูนิคอร์นอยู่แล้วนะคะ อย่างเช่นที่บ้านบุ๋มเนี่ยเป็นสายพานที่ up สุดแล้วมันก็จะมีไข่แบบนั้นโผล่มาอยู่เรื่อยๆนะคะทุกคนนี่บุ๋มก็เก็บมาเรื่อยๆ อันนี้เก็บมาดูเล่นๆนะ ส่วนไข่พวกเนี้ยบุ๋มนึกว่ามันจะไม่ออกมาจริงๆมันออกมาค่ะทุกคน แต่ว่ามันจะอยู่ในสายพันธุ์ที่ต่ำกว่านะ ถ้าหากเป็นสายพันธุ์ระดับสูงๆแล้วเนี่ย มันก็จะออกเป็นไข่ฟ้าๆ ไข่คองอะไรอย่างนี้ออกมานั่นเองค่ะ นี่ไข่คองจะมีหน้าตาแบบนี้ บุ๋มก็วางไปมั่ว <laughs> นี่ อันนี้คือไข่คองนะคะ โอเคเดี๋ยวเราพามาดูสัตว์ใหม่กันอีกนิดนึงแล้วกันนะ อันนี้คือสัตว์ใหม่ที่บุ๋มเปิดมาได้นิดหน่อยแล้วนะคะทุกคนนี่ มีน้องเต่าใหม่ <laughs> มีน้องตัวแลบลิ้น อันนี้ซึ่งราคาเริ่มต้นแบบไม่ติด buff เนี่ยถือว่าราคาดีมากเลยนะคะ หลักหมื่นขึ้นเนี่ยตัวนี้12,000ตัวนี้ 10,000 ตัวนี้ 7,000 ตัวนี้ก็ 2-3,000 แต่ถ้าติด buff บุ๋มรู้สึกว่า buff มันก็ดีบางตัวดีกว่าพวก buff จูราสสิกอีกนะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเท่าที่เคยเห็นมาอย่างเช่นแรดนี่แรดตัวนี้น้ำหนัก อยู่ที่ 26 กิโล ก็จะได้ราคา 39,000แต่ถ้าเป็นอันนี้แรดตัวใหญ่ปะเนี่ย บุ๋มไม่มีแรดตัวเล็กอะทุกคน แต่หากเป็นแรดน้ำหนักพอๆกัน อันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 35,000 เดี๋ยวเราไปเปิดไข่กันสักหน่อยดีกว่า บุ๋มแอบแบบว่ายืนซื้อไข่มาสักพักหนึ่ง <laughs> ก็ในหลักไข่หิมะ นี่อันนี้เป็นค่ะ อุ้ยลืมเปิดโชคดีเพิ่มค่ะทุกคน แต่ไม่เป็นไร กดไปแล้ว ปึง น้องหมี ตัวนี้ก็ถือว่า พอๆกันกับเรทปกติเนาะ เพราะว่าถ้าออกหมีมามันก็จะอยู่น้ำหนัก 60น้ำหนัก 16 กิโลเนี่ยก็อยู่ที่ 29,000 อยู่แล้ว อาจจะอยู่ที่เราไม่เปิดความโชคดีด้วย <laughs> โอเค มาไปกันต่อ อันนี้มีไข่ไฟ ไข่จูราสสิกบุ๋มก็ซื้อเล่นอยู่นะ เพราะว่ามันแบบว่ายังไงอะสภาพอากาศมันก็สลับกันกว่าจะออกมาเป็นไข่พวกหิมะเนี่ยก็ต้องรอใช่ไหมบุ๋มก็ซื้อรอไปเลยทุกคนอู้อันนี้ถือว่าดีนะเนี่ย 43,000 เลยแฮะ ไม่ค่อยเกลือค่ะ อันนี้ซื้อเล่นๆ <laughs> อันนี้แบบ เพชรก็เอาอ้อแล้วก็ลืมบอกไปนะคะ buff เพชรเปลี่ยนไปแล้วค่ะทุกคนแต่ก่อนเนี่ยไอ้ buff เพชรเนี่ยมันจะเป็นตัวละครสีฟ้าๆนะคะ แต่ด้วยความที่เขาอัปเดตหิมะเข้ามาใช่ไหม เขาทำให้สัตว์ที่ติด buff หิมะเนี่ยเป็นตัวสีฟ้าแบบนี้ไปแล้ว ก็เลยจำเป็นจะต้องเปลี่ยนตัวเนี้ยให้กลายเป็นตัวเทาๆ ตอนแรกบุ๋มก็ไม่คุ้นชินมันมาจากไหนวะที่แท้ก็มาจาก buff เพชรนั่นเองค่ะขอเปิดไข่จูราสสิกเล่นๆให้หมดก่อน โอเค นี่ทุกคน ตัว 17 กิโลก็อยู่ที่ 35,000 ตัวข้างๆเนี่ย 26 กิโล 39,000 เดี๋ยวมันเท่าๆกันทุกคน บางทีมันอาจจะเท่ากันก็ได้ บุ๋มอาจจะคิดไปเอง แต่ก็นั่นแหละ บุ๋มว่าอย่างน้อยอ่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ท้องฟ้าอุกกาบาตนะคะ เข้ามาทำภารกิจเพื่อเอาไปแลกเป็นท้องฟ้าหิมะเนี่ยก็คุ้มเหมือนกันนะคะ มีอย่างใดอย่างหนึ่งก็คือเพียงพอต่อการใช้งานแล้วเนาะ แต่ถ้ามีทั้งสองเนี่ยมันก็ดีนะคะ <laughs> ก็แล้วแต่คนชอบ อันนี้ก็เปิดไปเลยไหนดูซิหิมะจะได้เป็นตัวอะไร อ๋อตัวนี้ไม่ติดบัฟลืมไป 7,000 นะคะ ก็เปิดมาเลย เปิดไป เปิดไป อันนี้2ไข่นี้บุ๋มไปได้มาจาก ID รองนะคะ เพราะว่า ID รองยังอัพไม่ถึงก็เลยไปได้ ไข่แบบนี้มา <laughs> น่ารักมาก ตัวนี้น่ารักจังเลยอ่ะ แต่เสียดายที่ราคาน้องไม่แรงเนาะ เปิด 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 ตัวนี้ติดบัฟด้วยไหนดูซิเท่าไหร่ โอ้ 17,000 เลยนะ เฮ้ย น้องตัวน่ารักของเราติดบัฟหิมะ พาไปดู พาไปดู นี่ อันนี้ตัวธรรมดากับตัวติดบัฟทุกคนดู โห ตัวธรรมดากี่โลเนี่ย ตัวธรรมดา 7.2 โล ตัวที่ติด buff เนี่ย 7.98 ตัวใหญ่กว่านะคะ แสดงว่ามันคูณไปเท่าไหร่เนี่ยทุกคน ลองคูณดูนะ <laughs> 10 กว่าเท่าเลยนะเนี่ย ถือว่าดีมาก และก็เรามีไข่อันนี้อีก2ฟองไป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  ราคาแพงมากนะคะ 2ไข่ใบนี้ 13,000อุ๊ ว้าว โคตรเท่ โคตรอันตรายทุกคนดู โอ้โห ถ้าติด buff นะ บุ๋มว่ามีแสนน่ะทุกคนดูดิ โว้ตัวละ 13,000 นะคะ เหมือนจะเป็นตัว rare ด้วยปะขอดูหน่อย ไม่รู้ว่า rare หรือเปล่า โอ้ rare จริงด้วยค่ะทุกคนนี่ มันเป็นแบบรุ้งๆแบบนี้คือตัวหายากนะคะ เหมือนกับพวกก้อง เหมือนกับพวกมังกรนะคะทุกคน แต่ว่ามันไม่ติด buff มันก็เลยให้มูลค่าที่ไม่สูง แต่พวกที่ติด buff เนี่ย บุ๋มการันตีเลยว่าหลักแสนนะคะ หรือไม่ก็ 7-8 หมื่น up แน่นอนนะคะ กับไข่ใบเมื่อกี้ โอเคก็ประมาณนี้นะคะทุกคน <laughs> หลักๆคือบุ๋มจะพามาดูไข่แบบไข่ใหม่ที่บุ๋มอยากเปิดให้ดูนั่นแหละ แล้วก็วิธีการหาโดมใหม่นะคะ สู้ๆนะคะ ทุกคนเข้ามาทำ quest กันทุกวันมีโอกาสได้แน่นอนนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้แหละค่ะทุกคนถ้าหากใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมจะกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย